นี่
สิบแปดป๊อปคอร์น
เป็นเบอร์เป็นเบอร์นะคะ ตามชื่อตามหมายเลข
สิบเก้าฟี
เบอร์สิบเก้านะคะ
ยี่สิบภู
นี
ยี่สิบ่เอ็ดมิก มิก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเมโท
คุณครูก็มานะคะ
อยู่นี่
ครูมาแกะ
สีน้ำตาลฝาสีไหน ฝาขาวเหรอ ยี่สิบสามแพร ยี่สิบสี่โม ยี่สิบห้าสกาย ยี่สิบหกหมี ยี่สิบเจ็ดอาร์
ไปละ
อาร์นักร้อง เอาออกไป อาร์นักร้องเอาออกไป ยี่สิบแปดอาร์มี่
อ่าอามีได้ยี่สิบแปดค่ะ เบอร์ยี่สิบแปดนะคะ
ยี่สิบเก้าเอก นี่ไง แปด
ยี่สิบแปดทำไมมีสองอัน
อ่ะแกะผิดแล้ว
อ๋อยี่
เอาไป สามสิบแอด สามสิบเอ็ดไอริน สามสิบสองไฮ
หาฝาได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยหาฝาให้มันเข้ากัน
เออ สามสิบสองไฮ เหลือใคร นุกเกอร์เรียกทำไมไม่มา อืม สิบหก
นี่ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดใครอา ใครเป็นแฟนอาเอาออกไปให้หน่อย เอาออกไปเอาออกไป
ของอาร์มี่ ของอาร์ม อาร์มนักร้อง ได้ไหม
ปวดหัว
โอ๊ยเลิศอ่ะ มันอันเดียวกันเปล่า
เอาชนีมา
เอาของเธอได้ยัง ทำไมไม่ยกมา
อันนั้นเบอร์อะไร
หกสิบเอ็ด
โอ้ย ปกติอาสนีมาเอาตามชื่อนี้
แป๊บหนึ่ง
ตามเราก่อนแก้มขิง
ถ่ายให้
ดอน เจด้า
ฟ้าฟ้าเปลี่ยนอันนี้
ใครมาก่อนแก้มขิงดอนเจด้า
เราถ่ายสองช่องแล้วตอนนี้
ดิว เดีย ต่อยาว เร็วลูกพี่ต่อยาว ต่อมา
ตอบต่อแถว
สามล่า เตอร์มาเรียนเลยตั้งแต่เบอร์สามถึงไปเลย
ต้องรอก่อน
อ่ะ ถึงต้าจ้ะมา หยิบมาเลยไม่ต้องไปเอาจากวันนี้หยิบมาเลย เร็วๆลูก
แก้ม
ไหนถ่ายคลิปเหรอ
ใช่
เอาไปเลยเธอ เดี๋ยวเชิญแล้วตอนนี้
แก้มเอ้ย แพงมาแล้ว
อ่ะต่อไปเตย สื่อสูเต๋อ เนเน่ไนท์
เนเน่มาแล้ว
เบน เปรี้ยว
แกได้รังแล้วเหรอ
พึ่ง
คะ
เปา
เบอร์อะไรอ่ะ สี่
พอลล่า แพน
ยังไม่ได้เลยครับ
ฟ้าใส
ยังไม่ได้เลย
เพ่ยเพ่ย อ่ะหยิบ เอาเลยลูก
ก็ยูทูบเบอร์ดังไง
เอาฝาไว้ให้มันถูกนะ
เบอร์อะไร กำลังเรียกอะไร อุ้ยขนตามาจากไหนดรอปตาดูหน่อย น่ารักมาก
แม่น่ะแม่มา
ยัง ยังไม่ได้
อ่ะต่อไป
พี่เตยมาทำงานด้วยนะ
นาย
เสร็จแล้วมาทำงานด้วย
แบงค์ โลตัสหมิวแพร
ไปสองคนนี้
อนุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตังเอาหนูบอกให้ส่งช่องให้หนูแหมพี่ตัง
เอาเลย
พี่ลงไปแฟนคลับฮักแพงเข้ามาติดตามพี่เยอะมากมากๆแล้วก็
เบส เพิ่งมาเหรอ
เอาหนูคือว่าเห็นช่อง
คอมเมนต์พี่เยอะมาก
เอาไปเลยหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
จริง
บอกค่ะ
หยิบไปเลย
พี่ได้พูดติดพี่ได้พูดติดตามจากแฟนคลับน้องฮักแพงเยอะมาก
ก็พี่ตังไม่ส่งช่องให้หนูอ่ะ
แค่เขาบ้านห้าคลิปก็หนู
ขอบคุณค่ะ บอกเอ่ย
แม่นเพื่อกันเห็น
บอก แบบหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะ
เออเขาจะรอรัง
เอาเลยเชิญ
ต้องขอบคุณแฟนคลับน้องฮักแพงด้วยนะครับ แบบ อบอุ่นมาก
เหลือตังค์
เจ็ด สี่ใคร เหลือกี่คน
เหลืออยู่นู่นนู่นนะ
เออเอาใช่ไหม มอบของ
ได้แล้วเย้ เรียกอะไรอ่ะ
หกสิบเอ็ด
งวดนี้ไหม
วันนี้แหละ เบอร์หกสิบเอ็ด อุ้ย อยากได้สีเขียวอ่ะ เปลี่ยนได้ไหม
เขียวมากค่ะคนก็เขียวหน้าก็เขียว
อยากได้เขียวมากเลยไปพ่อยสีน่ารักมากเลยอ่ะ ขอเปลี่ยนได้ไหมเราได้สีน้ำเงิน ตีน้ำมื้อนี้เอาไอ้เมจิกมาให้ เอาฝาเหลือฝาฝาอันไหนอ่ะ
อืม ฝาเหลือสองอัน
เอาขยะหน่อย
น้องอาร์มได้เบอร์อะไรอ่ะ กลัวละ เดี๋ยวนึงนะครับ
ได้เลขใดนี่เป็นเสี่ยงโชคเลขใด เอาเมจิกพี่ก็มีนะ อยู่ตรงนู้นอะไปเอาได้
ถ้าแต่ของใครอะของน้องฮักแพงใช่ไหม
แจกตาราง
มาไทยอยู่สองคนเนี่ยเรา
นี่เหมือนเดิม
เสร็จแล้ว
เกือบแล้ว มามามาเปิด เปิดเพลงกันใช่ไหมนี่ อุ้ยครูชาติมาแล้วอ่ะหลังจากที่หายไปนานรอเล่น
อุ๊ยเหมือนหายไปนานเลยเนาะ
ก็เห็นไปรูปภาพไปโผล่ทางนู้นทางนี้ที่โอ้โห
ติดตามค่ะ
เขาอยู่แค่ในห้องแอร์ค่ะในรายการสถานหล่อ
ล่าสุดชุดที่ครูถ่ายลงสวยมาก
ครูครูอลิส
คิดถึงเด็กน้อยลำเพลินโชว์มาก
อลังมากเลยอ่ะ
น่ารักที่สุดมีแต่คนสวยๆมีแต่คนหล่อๆโดยเฉพาะคนที่ถ่ายวิดีโออยู่ทั้งสวยและหล่อ
เลิศ ครูกัดฟันน่ะ
ต้องอวยปะ
โอ้ยด้วยอ่ะจะโซดวางกล้อง
ตัดภาพไปที่
ถ้าวางกล้องเหรอแม่
หวายคนร้องเลย
แม่ ถ้าวางกล้องเหรอแม่
<laughs>
อะไรนะ
ถ้าวางกล้องเหรอ
ก็สวย
เออ
มายืนเดียวไปหน้ามาเลย
โอเคครับวันนี้ก็เป็นการแจกลังนะครับของน้องๆ เราต้องเอาน้องฟ้าน้องแพงกับฟ้าใส อย่าลืมนะ
ช่องอะไรนะพี่ตัง
ตังค์ สิรวิชญ์ลำเพลิน Official
ตังศรีรวิทย์
ลำเพลิน Official
บอกค่ะ
ต้องขอบคุณแฟนคลับน้องฮักแพงมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณพ่อแม่ด้วยนะคะ ไปติดตามพี่ตังค่ะพี่ตัง
ก็คือว่า